สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีนานๆทุกคนครับผม มื้อนี้คนซุ่มยิงพามาออกไม้ครับผม ซุ่มยิงปลาอยู่อ่างเก็บน้ำรัชโลทรครับเสาร์วันเสาร์ครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 8:15 น.ครับ ไป แล้วก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยครับผม นะครับผมเจอกันอยู่ไม้เก่าครับผม แถวป่ามะยาลามเฮานี่ละ ไปครับผมเข้าไม้ครับ สวัสดีครับ พี่น้องเข้าไม้เรียบร้อยครับ นี่ครับผมสภาพไม้เฮา อากาศดีครับผมหน้าหนาวเริ่มหน้าหนาวแล้ว ครับสภาพไม้ข้างหลังผม สวยครับ แล้วก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สองคนซุ่มยิงกันด้วยครับผม ไปครับผมเตรียมปืนครับผม เตรียมยิงเตรียมยิงไปครับผมติดตามกันไปครับ นี่แหละครับยางแห้งยางแปซิฟิกเนี่ย14 รู 3ใครสนใจก็ทักมาครับผมแบบมาสำเร็จ ก็มีแบ่งขายก็มีครับผมคนซุ่มยิงทักแบบตีนตะขาบให้พร้อมนี่งามๆครับทนครับเสือเกลียวบ่มีขาดครับ มา รุ่นไปครับผมมื้อนี้รุ่นยาวๆ ไปครับผม ตอนเช้าๆก็จะมีปลามาเล่นแหน่บ่ นั่นๆๆๆเห็นเงาๆอยู่นั่น แม่นปลาบ่นั่นน่ะ ห่วยห่วยห่วย ยังส่งคืออยู่เด้พี่น้อง จักปลาสิเข้าบ่เข้าเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวใส่ตะไคร่ จากหันไปหันดักไว้ ไปพุ่นเอาอีกพุ่น แม่นเบิดเห็นขาวๆใส่ตะไคร่ไว้ปลาสิเข้าบ่บุ พวกทางนอกก็เข้ามานี่บ่ได้ทางในก็ออกไปบ่ได้ ถ้าปลามันมีอยู่ข้างในมันก็สิพอได้ยิงอยู่พี่น้องเอ้ย แล้วถ้าปลาอยู่ข้างในบ่มีก็ แห้ว น้ำลงน้อยหนึ่งอยู่ครับ ใส่โบเลยเมื่อกี้ มาแม่ ลอยไปใส่ โดนครับโดนไปแล้วไป มา นี่ละโบ ลงไปพัน ว่าแล้ว สวย แดงแจ๋ เก็บครับเก็บหนึ่งแต้ม ไอโบแต้มแรก ใส่สวย ผมมานะครับแต้มแรก <coughs> ใส่สวยเลยครับ เก็บปลาครับพี่น้อง แจ๋ว เก็บปลาเรียบร้อยพี่น้องลุ้นแต้มต่อไปครับผมไป สุดยอดยางแปซิฟิกผมเนี่ย แจ๋ว ฮะ ตัวที่มันวนอยู่นี่มันยังไม่เห็นอยู่พี่น้อง โอ้ย ถือกันวะคู่ละ30,000เจ้ามาซื้องัวกันครับ คู่ละ30,000ว่าซั่นสองตัว30,000แม่ลูก ไม่จะซื้อเหรอ ไปแล้วครับโดน โดน มา มา มาเข้ามา ติดเอว อ้าวว่าอย่าไปติด สวย สวยครับสวย เก็บครับเก็บ เก็บเข้าถัง มาอีกแล้วครับ สวยๆพี่น้อง รุ่นนี้แหละดี นะครับผมเก็บปลาครับ สวยงามครับ ปลานิลรัชโลทรหวานเจี๊ยบ สวย เก็บครับ ปลาครับผม เข้าถังไปเลย ปลาคอพี่น้องเอ้ยนี่ ปลาไล่เลย มันปลาคอปลาไล่ โอ้ย หมดถึงขาดมึง รอดไป มึงมาถึงขาด ที่ผมเห็นอยู่หันมันปลาไล่ว่าจะ นี่ล่ะพี่น้องมือบ่ได้เอา มินิมานำไปถือขึ้นมานำมินิเอาว่างไว้รถติด ไว้รถ เอ้ยมือถือปืนมากระบอกเดียวมันเป็นยังเสียดาย พี่น้องเก็บปลาไปเรียบร้อยรุ่นเตรียมต่อไปครับผม ของแท้ โอ้นี่ คนซุ่มยิง แจ๋วไปครับผม รุ่นไปครับ ก็ยีใส่ของไล่วะ ขึ้นอยู่นี่มอมอนี่ จีบน้ำต่อหน้าต่อตากันเลย ช่อนหรือเปล่าวะ ไม่น่าจะไม่ทันไม่โดน จังหวะมันลงไปแล้ว โอ้ ไม่รู้ไอ้ช่อนหรือโด ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ โอ้ใช่เนาะ โอ้ยมาติดดินได้วะ ขืนพร้อมกันนะ โอ้ได้ปลดเสพไปอันพี่น้องเอ้ย โอ้ ไปใส่ โอ้ย บ่ถือ088ครับ134 1867ยาง290ครับ โอ้มันมาเยอะยางไม่เอา ครับครับชื่อวัชระนะ ชื่อวัชระนะถูกไหม ครับ <laughs> น่าจะอยู่ ผมก็เจอไซโบอยู่3ตัวนะเมื่อกี้จังหวะไม่ให้มันลอยติดดินนุ่น ครับเข้าแล้วนะ ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมถึงบ้านผมโทรหา ครับ มันนี่เนาะมัน ครับ <laughs> ไป อุ้ยไป โดน ช่อนเหรอวะ ช่อนครับ ไม่ช่อน มาแล้วปลาคอ ปั๊บ เก็บครับเก็บปลาคอใส่สวย <coughs> ไปปิ้ง <coughs> ใส่ต้มครับผม มาเตรียมต่อไปพี่น้องนี่นะครับผม ยางแห้งยางแปซิฟิก14รู3ครับผม มัดสำเร็จสั่งมาได้ครับผมคนซุ่มยิงตัดให้ แบ่งเป็นเม็ดก็มีครับตัดแบบนี้เลยครับเสือเกี้ยวนี่แข็งๆครับทนๆเลยนี่ผมมีขาดง่ายมาเก็บปลาคอเหมือนกันโอ้ว่ามันจะบ่ถือครับพูดแล้วครับพี่น้อง ประมาณเกือบๆ20 เมตรครับ ไปขึ้นไปครับมื้อนี้ เสียดายแต่ยิงปลานิลอยู่นี่ตีบ่ถือใส่โบเลยโอ้ย การระยะขาดพี่น้อง ปลามัน ล่อง ติด ดินล่องลึก ครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ ปิดคลิปแค่นี้ครับผมสองคนซุ่มยิง บ่ายกว่าๆครับบ่าย 2แล้วครับ แต่ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจคนซุ่มยิงเลยครับผม ผลงานมื้อนี้ก็ ปลานิล2ตัวปลาคอตัวหนึ่งครับ รวมแล้วก็3ตัวครับผม เดี๋ยวผมสรุปผลงานในเบิ่งอีกทีหนึ่งครับผม นี่แหละครับผมสภาพไม้ ร่มมากแล้วครับช่วงบ่าย พอแล้วครับซ้ำนี่ แต่ก็ ปิดคลิปแค่นี้ครับผมมื้อนี้ไปครับผมสวัสดีครับ สรุปผลงานให้เบิ่งครับผม ก่อนกลับบ้าน นี่ครับผม ปลานิล ใส่ก็ถือว่าโบอยู่ครับ ใส่โบ ครับ โบตัวหนึ่ง นี่ก็โบอีกตัวหนึ่งครับผม สอง ปลาค่อก็ ต้มแซ่บอยู่ครับนี่ปลาค่อ อ่ะ อันนี้ก็ปลานิลน้อยครับ ปลานิลน้อยสองตัว เอาไปทอดกินตำบักหุ่ง เก็บ เก็บ ไป กลับบ้านครับผม ไป กลับบ้านครับ